โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
โอ้ย
สวัสดีครับ
ดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮา
ฮาเฮ
เฮ อืม
ก็เป็นประจำนะครับพบกับผมตลกหน้าตาดีหยองลูกหยีครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ครับผมบอกคุณผู้ชมนะฮะของเราเนี่ย on air สดๆไม่มีแห้งไม่มีน้ำนะฮะสดๆอย่างเดียวเลยนะฮะคุณผู้ชมรับชมได้นะฮะทางสามช่องทางด้วยกันนะฮะพอใจ
อืม สดเลยไม่งอก
Channel นะครับอ่าเบาใจทีวีแล้วก็เพลินใจทีวีนะครับหรืออยากชมทางออนไลน์นะครับก็กดเข้ามาที่คลิกเข้ามาที่
ฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม ครับผมอ่าแหมยี่สิบเก้าวันนี้
นั่นไง ยี่สิบเก้า
วันจันทร์ปลายเดือนนะฮะของเดือนตุลานะครับอีกสองวันเงินเดือนจะออกแล้ว
ฮะ โอ้โหสง่าเลย
แหมสง่าแบบนี้มันก็ต้องคลายเครียดกันหน่อย
คลายเครียดกันหน่อยคลายเครียดกันหน่อย
อ่ากับช่วงแรกครับแก๊กซ่าไฮ
ไปชมกันครับ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ่ะ
เออวันนี้ไม่รู้จะมีอะไรฮาๆกันหรือเปล่า
อุ้ยหาทุกวันรายการเรา
ฮาทุกวันนะเออเขาเรื่องเรื่องเรื่องแรกเรื่องแรก
ครับ เรื่องแรกเป็นอะไรของเอาพี่หยอง
เป็นเรื่องเป็นราวเป็น
ฮะ
<laughs> ตา
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นสารอืม
เออตาไม่กลัวผี
อุ้ย แสดงว่าตาดี
ตาไม่รู้อ่ะตาหนังเหนียว
อ๋อไปดูว่าทำไมตาถึงใจแข็งไม่กลัวผีไปชมกันครับ
เรื่องผีอะรู้จักป่ะ
รู้จัก
เขาว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถูกต้อง
อย่าไปดูถูกเขาปากเนี่ยปากพ่อยไม่ได้เลยนะ
ใช่
เรื่องผีนะ
ถ้าเกิดปากพร่อยแล้วฟันจะเหยินเหมือนเขาเนี่ย
ถูกต้อง ของดีๆเรื่องน่ากลัวเราเนี่ยขนลุกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ยังไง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  แสดงว่า
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่อรุณอมรินทร์
คลองบางกอกนะใช่ไหม
นี่แหละพาย
อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ไหน
อยู่จรัญสิบสาม
พนิทน
ครับผม
นี่ไง
เล่าให้ฟังเลยเดิมเท้าความเลย
มันยังไง
ตาผมเนี่ยนะเป็นคนเก่าแก่เลย
อ่า
ชอบพายเรือตกกุ้ง
อ๋อใช่ใช่
ออกจากคลองจรัญสิบสามอ่ะ
อ่าอ่า
ออกพายไปพายไปพายไป
คลองบางเชือกหนัง
ถูกต้องพายไปตกกุ้งไปมืดๆอ่ะ
เมื่อก่อนนี่กุ้งแม่น้ำโอ้โหเยอะมาก
คลองนี่มืดมากนะมีข้างทางไม่มีเมืองมีบ้านคนนะ
อืม ไม่มีหรอกเมื่อก่อน
ต้นไม้เป็นข้างทางหมดอ่ะ
โอ้โหมืดนะ
มืดสิแล้วอากาศเย็นอะเยือกอ่ะ
เออ
พายตกกุ้งไปเรื่อยตกกุ้งไปเรื่อยตกได้ก็ใส่หลังหลังเรือไว้
เออเออเออ
ตกได้ก็ใส่หลังเรือถึงคลองบางกอกน้อย
อืมเป็นไงแถวบ้านเราเนี่ย
มีคนลุกเรื่องจริงเลยเนี่ยตรงตรงที่เกิดเหตุเลย
เออ มันยังไง
ถึงคลองบางกอกน้อยพายตกกุ้งตรงนั้นกุ้งเยอะมาก
กุ้งชุมมันเนาะ
ถูกต้อง
มันยังไงยังไง
ตกกุ้งได้เสียงนั้นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแป๊บหลังเรือ
เอาละ
เสียงอะไรวะ
เออเออ
หันไปดูหลังเรือ
เป็นไง
ไม่มีอะไร แต่กุ้งหายนะ
เฮ้ย
มีแต่เปลือกกุ้ง
กุ้งหาย
กุ้งหายมีแต่เปลือกกุ้ง
แต่ไม่มีคนอยู่นะ
ไม่มีไม่มีมี
เอาแล้ว
ก็ตกอีกตกอีกอยู่ที่เกิดเหตุเหมือนกันอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมตกกุ้งได้กุ้งได้อีก
เอาอีกแล้ว เอออยู่ที่เดิมเลยนะ เออ
ก็ใส่หลังเรือใส่หลังเรือไว้
เออ
ใส่หลังเรือเสร็จปุ๊บเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหางตาเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
หันไปเจอเชื่อป่ะประธานโทษเรื่องจริงเรื่องจริง
เป็นไงยังไง
เห็นเป็นแบบผีญี่ปุ่นน่ะหน้าขาวๆเลย
พี่นะ
แต่ประธานโทษครับ
ยังไงครับ
ตาผมไม่กลัวผี
โอ้คนเก่าคนแก่เนี่ยไม่กลัวผีแสดงมีของดีเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่กลัว หันไปถามเลย
ว่า
ตะโกนถามเลย
ว่าไง
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงทำอะไรอ่ะ
เอาแล้วผีตอบไหมอ่ะ
ทหารญี่ปุ่นเนี่ย
ทหารญี่ปุ่นตอบว่า
แต่เบ๊บอกกินจุ้ง
กิน
แหมแอบมากินตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะมาถึงเรื่องของต๋องบ้างนะครับแหมเขาบอกผัวเมียเนี่ยลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันแต่ถ้าผัวเมียพอๆกันเนี่ยอยู่กันได้ยาว
ฮะ อยู่กันได้ยาว
อ่ะไปดูเรื่องนี้กันครับ
นี่หนู ถามจริงเถอะ
ว่า
สวยๆอย่างเงี้ย มีผัวยัง
บ้า
อายเหรอ
เปล่าหนูนับอยู่ว่ากี่คน
เอา
เคยมีเมื่อก่อนนะมีแต่ว่าเลิกกันนำอยู่ด้วยกันไม่ได้
เอา ทำไมถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้
เข้ากันไม่ได้
อ๋อของเขาใหญ่
ของหนูเล็ก ไม่ใช่อย่างงั้น
ล้อเล่น เออ
หมายถึงว่าอุดมคติเนี่ยมันไปกันคนละทาง
อ๋ออุดมคติไปคนละทาง
อืม
เอาแล้วผัวอุดมคติไปทางไหน
มันชอบขึ้นทางด่วน
แล้วหนูอะ
ชอบวิ่งข้างล่าง
ใช่ขึ้นทางโดดวิ่งนั่งมันไม่ใช่อุดมคติ
อืมอะไร
อันนี้มันไปคนละทางกัน
ไปคนละทางไง
อืม
แต่ก็นะ
ทำไม
ไม่เลิกไม่ได้หรอกอ่ะ
เอาทำไมล่ะ
ก็มันอาทิตย์หนึ่งมีกี่วันอะ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
จะนับทำไมจบปไหนมาในอาทิตย์หนึ่งก็มีเจ็ดวันอยู่แล้ว
เออนั่นแหละเจ็ดวัน
มันทำงานหกวันครึ่ง
เอ้าทำไมทำหกวันครึ่งอ่ะ
ก็อีกครึ่งวันมันกลับบ้านมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทิ้งเสื้อผ้าไว้ให้หนูซักรีดให้มันแล้วมันก็ออกไป
โอ้ทำงานหกวัน
อืม
ครึ่งวันก็มาหาเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกไป
ใช่ ใช่คิดดูสิคนอะไรทำงานอาทิตย์หนึ่งหกวันครึ่ง
โอ้เหรอ เออ
ก็หนูก็ข้องใจไม่อยากจะเชื่ออยากจะเชื่ออยากจะไว้ใจนะ
อ่าอ่า
แต่เขาเรียกว่าสัญชาตญาณมันมีเซนส์
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
ขับรถตามเลยจับได้คาหนังคาเขาจ้าจ้าอัพปี๊ดคือสมองเลย
จับได้ขนาดขาเขาเลย
คาหนังคาเขาเลย
เห็นผัวเราเป็นเมียน้อย
ไม่ใช่
อะไร
จับได้ว่าผัวหนูอะไปเป็นเมียคนอื่น
ผัวหนูไปเป็นเมียคนอื่น
ถามแต่ของหนูว่าแต่อาน่ะมีเมียยัง
อ๋อเคยมีแต่เลิกกันแล้ว
อา ร้องคาเฟ่ไหนอะ
สงสัยคาเฟ่เดียวกัน
ทำไมถึงเลิกกันอะ
เคยมีแต่เลิกกันแล้วก็อาคิดคิดว่าไปจับได้
อืม
จับได้ว่าเป็นผู้หญิงกลางวัน
แล้วมันเสียหายตรงไหนล่ะผู้หญิงกลางวันมันก็ดีแล้วทำงานกลางวัน
เสียหายสิ
เสียหายยังไง
ผู้กลางคืนมันเป็นกระสือ มันก็หัวกับไส้ คิดดูสิมองวันวันวันมันลอยแวบลอยแวบลอยแวบ เผลอๆวันวันนะมันเอากระด้งมาให้อาบินด้วย <laughs> อาก็เลยกลายเป็นกระหัง
เออมันมาก็บินผ่านแถวบ้านมันก็ส้วมเต็ม
เอ
ผัวเมียพอๆกัน
เนี่ย
นะแต่พูดถึงเมียผมเนี่ยไม่เคยใช้บีทไม่เคยใช้แฟบซักผ้า
นะฮะ เลย
ครับ
ใช้อะไรอ่ะ
ใช้ผมเนี่ยซัก
โน
รู้มันข่มได้ข่มเอา
ปะโถผมนี่กลับบ้านไปนะเมียบอกเฮ้ยซักผ้าที่เมื่อไหร่จะซักเสื้อผ้าเต็มแล้ว
เออ
ผมกำลังอาบน้ำบี้สบู่นะ
สบู่
<laughs> อ๋อเล็ดออกตามง่ามมือเลย
โอ้ โหปิ้นปิ้น
ผมโหอีนี่
เออ
อยากฟังเพลงธรณีกันแสงตอนเช้าหรือไง
อ่าจับสบู่ได้ปาไปที่เมียเลย
หมวผมความมาให้หน้าสามเลย
เออตีหน้าเมียเลย
เขี่ยแฟบที่อยู่ข้างบน
โอ้โห
<laughs> ซักซักให้เมีย
ผัวเมียพอๆกัน
จะได้จบเรื่องไป
อ่าแหมแต่ช่วงหน้าเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพักดื่มเจนิฟูดสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าแจกซ่ากันครับ
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ไปทางไหนห้องไหน
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดกะโตเดกะโต ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดหาเดือโฮโฟโตโซโซดูสาชาขาเราก็ไปตะโกมาลองโอโอลูคาโกโก
โจโกโจโกโจโก
โก โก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  ฟ้าคือคือ
คือคือโอ้โห
โอ้ยเพลงอะไรเนี่ย
นี่เต้นก็จะกินเวลาไปแล้วนะโหเราอยากจะแจกเยอะๆนะเนี่ย
อ่ะกลับเข้าสู่ในช่วงแจกซ่าฮาเฮ
อุตส่าห์วิ่ง ฮ่า เฮ กติกาเป็นอย่างไรนั้นนะฮะคุณผู้ชมไปรับชมกติกาเลยครับ
อ่ะชมกติกากันก่อน
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ ระหว่างเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟู้ดหรือเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม เอฟ ซี เงินสด หนึ่งพัน บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับ
เอาละครับบอกซ้ำย้ำเตือนกันนะครับท่านที่จะโทรเล่นเกมกับเราก็โทรศูนย์สองอย่างเดียวนะครับ
ฮะ
ถ้าจะซื้อสั่งสั่งผลิตภัณฑ์จีนี่ฟู้ดก็สังเกตเบอร์ช่วงในเวลาของพวกเรา
หรือสั่งโดยตรงได้ที่พี่เบอร์
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า เอาละสายแรกมาแล้วเราแจกกันเลยดีกว่า
ครับ
สวัสดีครับ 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 อาจจะสายหลุดไปก็ได้นะฮะไม่มีเสียงเรายังไม่คุยอ่ะสวัสดีครับ
นะ
สวัสดีค่ะ
เออชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ศิวพรค่ะ จากสมุทรสาครค่ะ
จากสมุทรสาครชื่ออะไรนะฮะ
ศิวพรศิวพร
คุณศรีวพรอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
อยู่ค่ะ
เออวันนี้หัวผมใสไหมใส่ใส่เสื้อสีอะไร
สีเขียวค่ะ
ก็ถูกต้องเอาเลย
เอาสีเขียวโอ้โหแสดงว่าดูอยู่นะครับเอาเปิดแผ่นแรกเลยดีกว่าอยากแจกอ่าแผ่นป้ายแรกเป็นเจนฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่า เฮ้อ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะคุณตอง
กล่องเล็กขอยเล็กนะครับขอยเล็กขอยเล็ก
ขอให้เล็กใหญ่โอ้ยสายแรกเราไม่พลาดเร็วขนาดนี้เรตติ้งดีมากนะฮะสายไม่มีหยุดยั้งนะฮะ
ใหญ่นะครับโอ้โห <laughs> ครับผม
เมื่อเช้าคนแถวบ้านผมซื้อจานดำมาสี่ห้าจาน
เอา ทำไมซื้อเยอะเหลือเกินพี่
เขาซื้อมาติดทุกหลังเลยเพื่อจะมาเล่นเกมกับเราเนี่ย
อ๋อ บ้านมีหลายหลัง
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อประสานจากกาญจนบุรีครับ
ประสานจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับ
เอาเล่นกับเราเป็นประจำนะครับ
ฮะ
อยู่หน้าจอนะครับ
ครับผม
เออวันนี้คุณต๋องใส่เสื้อสีอะไรเนี่ย
สีดำครับ
เอาสีดำโอเคดูจริงอ่ะเอาแผ่นป้ายแรกเปิด
ถูกต้องเลย อ่า
คุณประสานครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
ใหญ่
กล่องใหญ่ขอใหญ่นะคุณประสาน
ขอให้ใหญ่ ใหญ่ครับถูกต้อง
ใหญ่ครับผมเอาแล้ว
แผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กครับ
เล็กขอให้เล็ก
เล็กครับขอยเล็ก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 เป็น
ขอให้เล็ก ใหญ่ครับโอ
ใหญ่นะครับคุณประสานโอ้โห
้ขอบคุณมากนะครับพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับ
วางหัวสนิทด้วยนะครับ
เอออย่าย่อท้อนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงนะสับไปสับมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
มงคลครับ
คุณมงคลจากที่ไหนครับ
โคราชครับ
คนโคราชบ้านเองอะดูอยู่หน้าจอนะคุณมงคล
ครับผม
อยู่หน้าจออยู่นะ
ครับ
พร้อมเล่นนะ
พร้อมครับ
โอเคแผ่นป้ายแรกเปิดมาเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ แผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กครับ
เล็กนะครับขอให้เล็กขอให้เล็ก
เล็กนะขอยเล็กครับขอยเล็กขอยเล็กครับเป็นเล็กครับผม
เล็กครับถูกต้องครับแผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับขอใหญ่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 เล็กนะครับ
ใหญ่ขอให้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ เล็กอีกแล้วเอ๊ะ เอ๊ะวันนี้ทำไมมาเบิ้ลเบิ้ล
เอ๊ยยังไงฮะยังไงครับเนี่ยฮะ
เออพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับไม่เป็นไรครับ
เออ
ได้ครับได้ครับไวครับไวครับโอเคนะครับ เอ๊ะเมื่อเช้าเห็นคนติดจานดำแถวบ้านสามสี่จาน
อ่า อ่าสงสัยติดมาเล่นเกมด้วย
อ่า
เอาละครับอ่านี่นะฮะ
อ่าโทรเข้ามานะฮะโทรเข้ามานะครับอ่า
โทรเข้ามากันเรื่อยๆอ่ะมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สายหลุดเหรอสายหลุดเหรอ
สวัสดีครับเสียงดังหน่อยฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อคันนึงครับ
ชื่อคุณคนึงจากจังหวัด
โคราชครับ
โคราชอ่าเอานะโคราชสองสายเข่าเลยอ่ะอยู่หน้าจอนะคุณคนึง
โอ้คนึงนี่บ่อยมากเลยอ่ะ
ครับอยู่หน้าจอครับ
อยู่หน้าจอนะคุณอ่าเปิดเลยนะเปิดแผ่นแรกเลยนะอ่ะอยากแจก
เปิดเลย
อ่ะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ของเล็กครับ
กล่องเล็กขอให้เล็ก
กล่องเล็กขอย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 เล็ก
เล็กครับถูกต้องครับ
เล็กครับผม อ่า
แผ่นป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ของใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่
ใหญ่ครับขอใหญ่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 
ขอให้ใหญ่ถูกต้องครับ
ใหญ่ครับผมโอ้โห
เอาละคุณ มีแผ่นป้ายรางวัลห้าแผ่นป้ายครับเจนิฟูดหนึ่งสองสามสี่ห้าเลือกแผ่นป้ายใดครับ
คันหนึ่ง
สี่ครับสี่ครับ
สี่สี่โอ้โห
สี่ขอให้เจอนายพลนะสองพันบาทเป็นเป็น
ขอให้เจอนายพล โอ้โห
อ้าวโหย
ก็เป็นผลิตภัณฑ์เจนิฟูด
ครับผม
กล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทฝากเบอร์ไว้เลยครับ
ฝากเบอร์ไปเลยนะฮะทีมงานนะครับอ่า
ฝากเบอร์ไว้เลยครับอ่าสายต่อไปมาเลยครับ
อ่า
สายต่อไปเลยเปลี่ยนป้ายเลยเอาละเจนิฟูดออกไปแล้วนะครับอืม
มีเวลาอะไรมีเวลา
โทรเข้ามานะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดนะครับเออ <coughs> สวัสดีครับ ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ดวงรัตน์ลบ ค่ะ
ดวงรัตน์ลพบุรี
อ่าดวงรัตน์ครับผม
อ๋อ ชมช่องไหนครับเนี่ย
เบาใจค่ะ
เบาใจ
เบาใจนะฮะวันนี้อยู่หน้าจอคุณดวงรัตน์
อยู่จ้า
ผมใส่เสื้อสีอะไร
ที่สองเหรอ
พี่พี่หยองพี่หยองใส่เสื้อสีอะไรครับ
ใครก็ได้ผมก็ตองใส่เสื้อ
สีเขียวค่ะ
คุณดวงรัตน์ผมเปิดแผ่นแรกเลยดีกว่าเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะฮะขอยเล็กครับขอยเล็กขอยแล้วครับแป้
เล็กครับถูกต้องครับแผ่นป้ายสุดท้ายเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ขอยใหญ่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 ใหญ่
ใหญ่ครับเอาละเบิ้ลเลยเอาละคุณดวงรัตน์ครับได้เปิดแผ่นป้ายรางวัลนะครับเจนี่ฟูดหนึ่งสองสามห้า แผ่นไหนครับ
เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์ห้า
เลยนะขอให้เจอในพลเป็นเป็นเป็นโอ้ เป็นเสื้อ
เป็นเสื้อนะครับเป็นเสื้อขอขอโทษที
จากทางรายการนะฮะก็คุณดวงรัตน์ครับมีแบบแจ็คเก็ตนะฮะไว้คลายหนาวนะครับ
แล้วก็เป็นเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟูดสมุทรสงครามนะครับ
นี่ครับผม
อ่าเอาแบบไหนครับ
ปลาทูขนองอะค่ะ
ปลาทูขนองครับเอาสีส้มรับไปเลยฝากเบอร์ไว้เลยนะครับ
ครับผมแฟนตัวจริง
โอเคครับ สายต่อไปครับของรางวัลยังไม่หมดนะครับของรางวัลมีมากมายถึงแม้ว่าจะหมดแล้วแต่เราก็สับแจกใหม่สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับจากจังหวัดไหนครับ
เอ่อชื่อภูมิงันจากอุดรครับ
จากอุดรชื่ออะไรนะน้อง
ชื่อภูมิงันครับ
ภูมินันอ่าภูมินัน
จากอุดรนะอุดรนะอยู่หน้าจอเปล่าหนู
ครับ
อยู่หน้าจอนะพร้อมเล่นนะ
ครับ
ไม่ถามอะไรแล้วเดี๋ยวเวลาจะหมดครึ่งแรกอ่ะ เปิดเลยกล่องแรกป้ายแรกเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่อง
กล่องเร็ว
ครับ
ฮะ
เล็ก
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 เล็กขอยเล็กนะขอยเล็กขอยเล็กครับเป็นกล่องใหญ่
โอ้ยอุดรนี่แจกยาก
ไม่เป็นไรครับคุณนันพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับ
ไม่เป็นไรนะฮะเอ้าเดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่ากันต่อนะครับ
ครับผม
มาคือคือโฟมาก็โตเดกโตเดกโต
เดกโตเดกโต
มาคือคือโฟมาก็โตเดหาเดือโฮโฟโตโซโซ
ขอขอบคุณเจนี่ฟู้ดค่ะ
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 ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนี่ฟู้ด
เราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป
มูลนิธิ Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ร่วมกับเจนี่ฟู้ด เสนอรายการ หนึ่งใจให้กฎหมาย รายการที่ร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง เราพร้อมจะให้คำปรึกษาทุกเรื่องราวด้านกฎหมายให้กับคุณผู้ชม มาร่วมหาทางออกด้านกฎหมายได้กับเรา และวิทยากรผู้เชี่ยวชาญอีกมากมาย ที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้คำปรึกษาในรายการ หนึ่งใจให้กฎหมาย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สดๆสองช่วงเวลาด้วยกัน ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาแล้วเรื่องกฎหมายจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไป ร่วมสร้างความเข้าใจไปพร้อมๆกันกับเรานะคะ
นึกถึงสุขภาพที่ดี นึกถึงการฟื้นฟูร่างกาย นึกถึงเอนไซม์
ต้องเอนไซม์เจนีฟู้ดเท่านั้นค่ะ
ต้องเอนไซม์เจนีฟู้ดเท่านั้นครับ
ต้องเอนไซม์เจนีฟู้ดเท่านั้นค่ะ
ต้องเอนไซม์เจนีฟู้ดเท่านั้นครับ
ทุกคนไว้วางใจในผลิตภัณฑ์นี้ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพที่ดีให้กับท่านได้ ไม่ลองไม่รู้นะครับ มั่นใจได้กับผลิตภัณฑ์เจนีฟู้ด อย่าลืมนะครับนึกถึงการฟื้นฟูร่างกายนึกถึงเอนไซม์
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일.
เออเออจบจบแล้ว
เอาละ
เห็นไหมพอแบบมันคึกคืนอย่างเงี้ยมันจะสนุกไง
เออเอามาเร็วเชียว
เอาแล้วครับคุณผู้ชมเอาโหมาเลยไม่ต้องพูดย้ำ
บางคนก็โทรติดเก่งๆ
เออ
บางคนก็โทรมาสามปีแล้วก็ไม่ติด
สามทีก็ไม่ติด
เออบางคนโทรทายผิดแล้วยังโทรเขามาติดใหม่อีก
อันนี้ไม่ได้นะฮะท่านที่โทรมานะครับแล้วก็ทายผิดไม่ได้ของรางวัลเนี่ยสงวนสิทธิ์นะครับก็คือไว้โทรใหม่วันพรุ่งนี้อย่าโทรย้ำมาอีกนะครับสวัสดีครับ
ไม่ได้นะ เอาเอา อันนี้สายนี้มานะมา อันนี้สายใหม่
โอ้โหเสียงเล็กมากนะฮะชื่อจริงครับ
ชื่อ
รัตน์ค่ะ
ฮะ
อมรรัตน์ค่ะ
อมรรัตน์จากจังหวัดไหนครับ
อมรรัตน์จากจังหวัดอะไรโลก ฮัลโหล
ฟัง
อยุธยาค่ะ
อยุธยาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปิดเสียงทีวีด้วยนะหนูมันดีเลยนะครับอ่าอยู่หน้าจอป่ะครับ
ฟังจากโทร ฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะ
ดูค่ะ
อ่ารับชมทางช่องไหน
พอใจค่ะ
พอใจนะฮะถามหน่อยพี่ต๋องใส่เกงสีอะไร
สีขาวค่ะ
สีขาวเออมองเป็นไงสีขาวอ่าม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 า
สีขาว อ่าใกล้เคียงใกล้เคียง <laughs>
ป้ายแรกเจนิฟูดเป็นกล่องเล็กครับผม
อ่าแผ่นป้ายต่อไป
เจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่จ้าอมรรัตน์ เล็กหรือใหญ่ครับเร็ว
เร็วเร็ว
ค่ะกองใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่แล้ว
ใหญ่ครับขอใหญ่ครับ อ่า
ใหญ่แล้ว
แผ่นป้ายต่อไปฮะเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่จ้า
ใหญ่ค่ะกองใหญ่
ใหญ่นะใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่เดียวโอ้โหฝีมือมากเลย
ใหญ่จ้าขอใหญ่ขอใหญ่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 โอ้โห เอาละอมรรัตน์ครับเจนิฟูดหนึ่งสองสามครับแผ่นป้ายไหนครับ
สามค่ะสาม
ป้ายที่สามเอาพี่หยอง
ป้ายที่สามป้ายที่สามป้ายที่สามฮัลโหลโอ้
เปิดเลยเป็นเป็นเป็น โอ้โห
ไม่ใช่นายพล
น้อง น้องอมรรัตน์ได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งพัน บาทนะครับให้ชื่ออยู่นะฮะนะหลังไมค์นะครับโอ้โหนี่ไงพอโทรติดปุ๊บอ่ะได้เลยนะฮะ
ได้เลยได้เลยอ่ะ
เอาละครับอ่ะโทรเข้ามากันเรื่อยครับอ่ะพี่พี่หยองเปลี่ยนป้ายด้วย
เอาตอนนี้ยังไม่ เอาเอาเหรอโอ้เปลี่ยนป้ายก่อนเปลี่ยนป้ายก่อนอู้ลืม
อ่าศูนย์สองหกเก้าสองสองแปดหนึ่งแปดถึงเก้านะครับใครที่โทรมาเล่นเกมวันนี้นะฮะตอบผิดไม่ได้เล่นต่อนะฮะไว้โทรใหม่วันพรุ่งนี้นะครับอ่า อ่าโทรกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะศูนย์สองหกเก้าสองสองแปดหนึ่งแปดถึงเก้านะครับใครที่อยากจะอ่ามาแล้วครับผมสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว ขอให้เป็นสายใหม่
ครับ
ชื่อจริงครับ
รณรงค์ครับประจินครับ
รณรงค์จากจังหวัดปราจีนรับชมทางช่องไหน
โอ้นี่มาใหม่
พอใจครับ
พอใจนะฮะพี่หยองใส่เสื้อสีอะไร
สีเขียวพี่หยอง
โอเค
ถูกต้องเลยนะฮะ แผ่นป้ายแรกเจนิฟูดกล่องกล่องกล่องใหญ่ครับผมอ่า
กล่องใหญ่ครับ แผ่นป้ายต่อไป
เจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เอากล่อง
เอาเอาเอา
เล็กครับ
เล็กครับขอให้เล็กพี่หยอง
กล่องเล็กเอากล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กครับอ่า
อ่า ต่อไปครับผมเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่แผ่นสุดท้าย
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาเป็นเล็กโอ้โห
ใหญ่ครับ เป็นเป็น โอ้โหไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับอ่านี่นะฮะง่ายๆแบบนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงของท่านนะครับอ่าศูนย์สองหกเก้าสองสองแปดหนึ่งแปดถึงเก้าอ่าสวัสดีครับ
เถอะค่ะ
สวัสดีครับชื่อจริงครับ
ชื่ออุษาค่ะ
อุสานะฮะโทรจากจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
จัน
จันทบุรีใช่ไหมครับ
โออุสา
ค่ะ
รับชมทางช่องไหนครับคุณอุสา
พอใจค่ะ
อ๋อพอใจนะฮะพี่ต๋องใส่เสื้อสีอะไรครับ
พอใจ
สีดำค่ะ
เอาสีดำมา
สีดำถูกต้องนะฮะอ้าวแผ่นป้ายแรกครับอุสาเป็นเป็นเจนิฟูดกล่อง ใหญ
ใหญ่
่ ครับผมอ่าป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เอาอะไร กล่องเล็กค่ะ
เล็กครับขอยเล็กขอยเล็ก
เล็กนะฮะเล็ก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 อ้าวเป็นเล็กจริงๆด้วย
โอ้โหอ่ะแผ่นสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ขอให้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ เฮ้ยใหญ่
โอ้โหเอาแล้วครับคุณอุษาครับมีสิทธิ์เปิดป้ายนะฮะเจนิฟูดหนึ่งกับเจนิฟูดสองเอาป้ายไหนครับ
ค่ะ ค่ะ เอา หนึ่งค่ะ
เอาแผ่นที่หนึ่งขอให้เจอนายพลขอให้เจอนายพลเป็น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 นายพลโอ้โห
แผ่นที่หนึ่ง หอย นายพลโอ้โห
แจ็คพอตแตกแล้วครับ อ่านะฮะรับเงินสด สองพัน บาทจากนายพลคนขอนแก่นของเรานะคุณอุตสาจากจันทบุรี
ฝากเบอร์ไว้เลยนะครับอ่ะ
ฝากเบอร์ที่อยู่หลังไมค์ไว้เลยนะครับอ่ายังมีนะครับเวลานะฮะศูนย์สองอ่ามาแล้วครับ
อืม ยังมี มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
มานพครับ
คุณมานพนะฮะ
ครับ
ปิดเสียงทีวีด้วยนะครับ
ครับติดแล้วครับ
อ่าโทรมาจากจังหวัดอะไรจ๊ะ
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
จันทบุรีเหรอฮะ
การครับ
อ๋อกาญจนบุรีนะครับ
การ
ครับ
รับชมทางช่องไหนครับ
พอใจครับ
ชัดเจนดีไหมครับ
ครับชัดเจนครับ โทรติดยากมาก
ดู อ่า
โทรติดยากมากฮะคนแถวบ้านผมโทรสามปีแล้วไม่ติดเลย <laughs> ติดยากมากแต่คนติดง่ายกับตีติดตีติดอยู่นั่นแหละ
อ่ะ ครับผมอ่าวันนี้พี่หยองใส่กางเกงสีอะไรครับ
เอ่อสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลถูกต้องครับผมอ่าแผ่นป้ายแรกนะฮะเป็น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 เจนฟูดกล่อง
เอาน้ำตาอู้ถูกต้องมากเลย
เล็กครับผมอ่าแผ่นป้ายต่อไปเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่า
เอ่อกล้องเล็กครับ
กล่องเล็กกล่องเล็กขอให้เล็กเล็กครับเอาละ
กล่องเล็กเอาแล้วขอให้เล็ก โอ้โห เอาได้ลุ้นครับผมแผ่นป้ายสุดท้ายเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่จริงๆด้วย
กล่องใหญ่ครับผม อ่าและแน่นอนนะฮะ
มีแผ่นเดียวที่ท่านได้เลือก
เป็นเจนฟูดแผ่นป้ายที่สองนะฮะของรางวัลก็จะเป็น
เป็น
นี่เลยนะฮะได้ฮะกาแฟนาโนคอฟฟี่นะฮะมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้โหดีใจกับผู้ที่ได้ของรางวัลด้วยนะฮะ
แม่ น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอบคุณเจนี่ฟูดนะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการกับพวกเรา
พรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกกับพวกเราได้ใหม่นะครับวันนี้พี่ต๋องชวนชื่นแล้วก็พี่หยองลูกหยีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
오 빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일.